สวัสดีครับ มาปะกับผมเห็นแล้วนะครับผมกับรายการหนานเต๋อินดี้นะครับ เป็นรายการอาหารพื้นเมืองบ้านเฮานะครับผม วันนี้ ผมมีเมนูเด็ดนะครับ ที่จะมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ นั่นก็คือเมนู แกงไก่ปูจงนะครับ ผมวันนี้ซึ่งเป็นเมนูเด็ดจริงๆครับวันนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำเมนูแกงไก่ปูจงกันเลยครับผมไปเลยครับไป โอเคครับผม หลังจากที่เรากกไก่แล้วนะครับ ก็มาพอเครื่องปรุงกันเลยนะครับ นี่ครับผม เริ่มจากพริกครับผม แล้วก็หอมแดง ตะไคร้หรือว่าจักไคร้นะครับ แล้วก็หอมเตรียมหรือว่ากระเทียมนะครับ ที่ขาดไม่ได้นี่คือครับบักแควนนะครับ แล้วก็กะปิ แล้วก็นี่ครับผม ใบมะกรูด ตามด้วยนี่ครับใบโกสนนะครับ อันนี้คือเป็นสูตรเด็ดนะครับ และนี่นะครับนี่ไฮไลท์มันก็คือ ใบจันนะครับ หรือว่าใบยี่หร่า และที่ขาดไม่ได้มาอันนึงนะครับนี่ครับ ผงกะหรี่หรือว่าผงโสเภณีครับผม เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราจะไปตำเครื่องปรุงกันเลยครับ ไปเลยครับผม ครับถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไก่ไปต้มก่อนนะครับผม เพื่อรอ การตำเครื่องปรุงต่อไปครับ โอเคครับ หลังจากที่เราไปต้มไก่แล้วไว้ ตอนนี้เรามาตำเครื่องปรุงกันก่อนครับ นี่เลย พริก ตะไคร้นะครับ หอมแดง เกลือ หอมเตรียม
แดงแล้วใส่ตัว
บะแควนนะครับผม ตามเข้าไปเลยครับ นี่เลย เครื่องปรุงของแกงไก่นะครับ วันนี้ แกงไก่ปูจง หรือว่า นี่ครับใบมะกรูด เด็ดใส่น้อยๆนะครับ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปเลย กูดจะไคร้ใส่ไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ตำครับผม ในขณะที่เรารอ ไก่สุกนะครับ
ก็พูดกันหน่อย
เลยครับ ตามด้วยหอมแดงใส่เข้าไปเลยครับ พริกนี่ตามสูตรก็ประมาณ สามสิบเอ็ดแก่นนะครับ เพื่อความอร่อยอร่อยตามสูตร ที่ว่าไว้นะครับผม ตามไปเรื่อยๆครับ ตามจนเลือก ครับผม มาพอต้มไก่แล้วไว้นะครับ ประมาณสามคืนสามวัน น่าจะโอเคแล้วครับน่าจะฮ้อนได้ที่เดี๋ยวเราจะเอาพริกมาใส่นะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเนาะ โอเคครับผม นี่ครับไฮไลท์แห่งตัวหนึ่งก็คือถั่วเน่านะครับ แล้วก็ กะปิครับผม ใส่ถั่วเน่าเพื่อให้มันข้นนะครับและนี่ที่ลืมมาได้นะครับ ผงคูณโสนะครับหรือว่าผงกะหรี่ ประมาณเกิงซองครับที่หอยใส่ไปแล้วก็ตำด้วยกันเลยครับ ตำให้มันเลือกเลยครับผม โอ้ตอนนี้เครื่องปรุงมันหอมขนาดแล้วครับ ครับนี่นะครับหม้อดินนะครับเอาใจหม้อดินแกงนะครับเพราะว่า จะได้ความหอมนะครับเป็นเมืองเมืองดีนะครับฝาประจำหม้อดินนะครับ นี่นะครับอืม ฝามันแตกไปแล้วเนาะ เอาฝานี้มาแตกนะครับหม้อดินนี่จะช่วยให้ ความหอมแล้วก็ ความฮ้อนเวยนะครับ อาหารจะนุ่มเวยนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราตำเลือกแล้วเราจะพริกเข้าลงนะครับผม นี่ควรออกมาเลย นี่ครับผมนี่ อย่าลืมล้างโคกนะครับ นี่เลย นี่ครับก็ใส่ในหม้อเนี่ยโอ้โหดูครับ เดือดปุดๆเลยครับตัวนี้ กลิ่นหอมเลยครับ แล้วก็โกนนิดนึงครับผม นี่ นะครับ ใส่พริกแล้วเดี๋ยวเราจะ ออมไว้นี่ก่อนนะครับ ให้มัน นี่แหละครับมาใส่ปรุงรสนิดหน่อย ผงชูรสเข้าใส่หน่อยหนึ่งนะครับนี่ แล้วเราก็จะปิดฝาครับ รอให้มันเดือดและสุกเดี๋ยวเราจะเอาใบโกศลแล้วก็ใบจานใส่ต่อนะครับผม มาครับมาจิ้มก่อนโอ้ยเดือดเลยตอนนี้เดือดเดือดปุดๆแล้วครับตัวนี้อ่า ที่จะจิ้มพอกันแล้วนะ ว่ารสชาติเป็นนะครับเดี๋ยวครับผม โอ้ยฮ้อน โอ้โอเคครับผมเดี๋ยวเริ่มใส่นี่เลยครับ นี่เอาใบโกศลใส่ก่อนนะครับ โกศลใส่ก่อนเพราะใบโกศลนี่มันจะสุกจ้าเหลือใบจันนะครับผม นี่ครับใบโกศลใส่ก่อนเด้อ นี่แหละครับแล้วก็โกนไว้ โอเคเดี๋ยวเราจะปิดฝาก่อนครับ มาครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วใบ ยี่หร่าหรือว่าใบจันครับนี่คือ ขั้นตอนสุดท้ายสุดละ ใส่ปุ๊บเดี๋ยวเราจะปลดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจิ้มกันแล้วเนาะ นี่ครับผักชีโรยหน้านิดหน่อยนี่ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปจิ้มเอาเอามาเนมหน่อยแล้วให้จิ้มกันนะครับผม มาโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะจิ้มกันเลยครับ มาเดี๋ยวเราตักไปจิ้มกันเลย ไหน ดูนะครับ อุ้ยร้อนชุ่มฉ่ำเลย ให้ตักไปจิ้มกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นได้ มา นี่ โอ้โหเป็นตุ้มเป็นตุ้มเลยนะครับ นี่ตับก็มีครับนี่ อ่า เดี๋ยวเอามานี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ไปจิ้มกันเลย นี่ นี่ครับเมนูแกงอ่อมไก่ชน หรือว่าไก่ผู้จงครับมา เดี๋ยวเราจะจิ้มกันครับผม มาครับผมโอเควันนี้เราจะจิ้มกันก่อน ว่ารสชาติมันเป็นไงเนาะมาแล้วครับ เดี๋ยวนี่เอาจิ้มมาเลยผักหน่อยหนึ่ง ฮ้อนนะครับโอ้ยฮ้อนเลยฮ้อนเลย เดี๋ยวครับเป่าก่อน มา อือ ฮ้อนครับ รสชาติ พอดีเลยครับผม เหมาะเลยครับทำกำนะครับเนาะ ทำกำ เดี๋ยวตับเนี่ยตับ อืม นี่ครับ นี่เดี๋ยวเป่าก่อนฮ้อนนะครับ อืม อืม ลำครับผมลำ โอเคครับผมวันนี้เมนูนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะลองทำกินที่บ้านนะครับ ไม่ยากนะครับ ถือว่าอร่อยครับเมนูนี้ ไว้ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ